อยากเป็นเซียนเหนือเซียน ต้องพากเพียรและตั้งใจ ความรู้ย่อมเรียนทันกันได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจต้องไม่ท้อ
อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยกอสี่ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอสอง คู่ต่อสู้ส่งม้าไปบุกครับจะกินเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นมาโจมตีม้าคู่ต่อสู้ถอยม้ากลับ อาจารย์นกกระจิบแปรขบวนด้วยเบี้ยชอสามขึ้นมาชอสี่เรียกว่าเบี้ยปีกอินทรี ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ยอหนึ่งมาชอหนึ่งกดขุน คู่ต่อสู้บุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการกินตัดเบี้ยจอสี่ไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบใช้ม้าขึ้นมากิน คู่ต่อสู้กินเบี้ยที่ชอสี่ไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งคนไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไปที่ชอสาม คู่ต่อสู้นำเรือยอมาที่จอแปดกดขุนครับ อยู่ตากดอดขนมหวานนะครับอาจารย์นกกระจิบรีบหลบขุนมาที่งอสอง คู่ต่อสู้ส่งเม็ดขึ้นไปงอหก อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยยอสิบ คู่ต่อสู้ส่งเม็ดไปแลก อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาผูก คู่ต่อสู้นำเรืออีกลำมากดขุนครับ ประกบเป็นเรือคู่ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยชอสี่มาชอห้าบุกคู่ต่อสู้ครับ คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยริมขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยริมเข้ามากิน คู่ต่อสู้นำโคนอีกตัวนะครับขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินเบี้ยที่ชอหกหงายรุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งม้าไปบุก อาจารย์นกกระจิบไม่แลกด้วยครับถอยม้าไปที่จอสอง คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอเจ็ด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งม้าอีกตัวบุกเข้ามาชอห้า คู่ต่อสู้ต้องการบุกอาจารย์นกกระจิบก่อนนะครับ จึงชิงจังหวะใช้ม้ากินตัดโคน อาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดลงไปกิน คู่ต่อสู้ถอยเม็ดมาไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปที่ชอสาม คู่ต่อสู้มองเห็นว่าขุนอยู่ตากดอดขนมหวานนะครับ จึงตัดสินใจขยับขุนหลบมาที่ชอเจ็ด แต่ก็ยังอยู่ในตากดของเรือที่ชอหนึ่งนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมางอสี่ คู่ต่อสู้นำเรือออกคลองครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาขอไข่สาม คู่ต่อสู้นำเรืองอมาที่ชอแปดผูกเบี้ยไว้ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่โคนครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้กินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน ไล่โคน จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้หลบโคนขึ้นไปไล่ม้าจะถูกม้ามารุกแล้วกินโคนฟรีนะครับเพราะเม็ดกินไม่ได้ถูกเรือกดอยู่นะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องตัดสินใจใช้โคนแลกเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้าที่จอสองขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่ม้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ม้ามารุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่จอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้าที่งอสี่มากินโคน คู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่คอสาม คู่ต่อสู้ใช้เม็ดกินม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปกิน คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินรุก อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งม้าไปที่ชอหก อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นมาฉอสาม เตรียมนำเรืออีกลำมารุกครับแล้วม้าคู่ต่อสู้จะขาด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาผูกม้าไว้ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่งอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรืออีกลำมารุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่คอแปด อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาไล่เรือ คู่ต่อสู้หลบเรือมาที่จอแปด กดม้านะครับกดเรืออาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบไหลโคนขึ้นมาบุกครับ คู่ต่อสู้ถอยเรือมาตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่งอหก มาผูกม้านะครับแล้วก็โจมตีเบี้ยริม คู่ต่อสู้นำเรือมาซ้อน อาจารย์นกกระจิบปักโคนขึ้นมาตรงๆครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ขอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้นกอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่คอเจ็ดไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบถอยเรือไปปิด คู่ต่อสู้นำม้าไปรุกครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนมุดขึ้นมาครับผม คู่ต่อสู้กินแลกเรือรุก อาจารย์นกกระจิบถอยขุนไปกิน คู่ต่อสู้ถอยม้ามารุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนหานะครับขึ้นมาไล่ม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ามารุก อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามากิน คู่ต่อสู้ใช้เรือกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำขุนหารบุกเข้ามาครับ คู่ต่อสู้ถอยเรือมาที่จอแปด อาจารย์นกกระจิบนำขุนบุกเข้ามา จะเผด็จศึกขุนแล้วนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมากดขุน อาจารย์นกกระจิบกินเรือคู่ต่อสู้รุกครับ คู่ต่อสู้นำขุนกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนปักขึ้นมาตรงๆครับรุกจนครับผม อาจารย์นกกระจิบชิงจังหวะบุกคู่ต่อสู้ก่อนด้วยการกินตัดเบี้ยที่ฉอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาผูกโคน คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอสี่ จะพัฒนาม้าขึ้นไปที่กอสามเป็นม้าอุปการซ้ายนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาไล่ม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมาจอสอง อาจารย์นกกระจิบนำโคนหนุนขึ้นมา จังหวะนี้คู่ต่อสู้ควรที่จะพัฒนาม้าขึ้นนะครับเรือจะได้ผูกโยงถึงกันจะได้มีความพร้อม แต่คู่ต่อสู้บุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการส่งเบี้ยริมขึ้นไป ต้องการช่วงชิงความได้เปรียบเชิงเบี้ยนะครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่โคนไล่เม็ดครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปักโคนขึ้นมาคอสี่ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำโคนขึ้นขอไข่สี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมาจับกินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือขึ้นไปผูก อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำโคนมารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนมาที่งอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบต้องการนำเรือนะครับลงมารุกขุนคู่ต่อสู้ จึงทำแต้มเบี้ยเข่าลอยนะครับไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกิน อาจารย์นกกระจิบกินต่อ คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยโคนกลับมาตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกครับ บังคับคู่ต่อสู้ใช้เม็ดปิด อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่จอห้า คู่ต่อสู้หลบม้าขึ้นไปงอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อนครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอสอง อาจารย์นกกระจิบหลบเรือมาที่ชอหนึ่ง คู่ต่อสู้ หลบม้าขึ้นไปขอไข่สามจะนำม้าไปรุกคาดกินโคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามาบุกครับ โดยไม่กลัวว่าคู่ต่อสู้จะใช้ม้ารุกคาดกินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำม้า ที่คอห้านะครับกินโคนไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อนจะกินเม็ดรุกจนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องแก้จากการถูกรุกจน ถอยโคนมาผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินโคน เม็ดกินไม่ได้ครับอยู่ตากดของเรือ คู่ต่อสู้นำโคนไปรุก อาจารย์นกกระจิบมุดขุนขึ้นมาเลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้ากลับมา โดยยอมทิ้งม้าเลยนะครับแต่อาจารย์นกกระจิบไม่กินม้าครับผมแต่ขอกินขุนแทนครับนำโคนมา รุกจนครับผม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริมครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยสูงขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบเลือกยันเบี้ยไว้ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้น ในตำแหน่งโคนนายผล จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ขึ้นมาเป็นเบี้ยปีกอินทรี คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริมขึ้นมาอีกครับ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมากดขุน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยชอห้าขึ้นมาบุก ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกเดินเบี้ยชอหกไปชอห้า อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงขึ้นมาจอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกยันเบี้ยไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยงอสามขึ้นมางอสี่ คู่ต่อสู้บุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการกินแลกเบี้ยที่คอสี่ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้เบี้ยขึ้นมากิน เบี้ยตัวนี้จะสกัดตัวใหญ่ของคู่ต่อสู้ไม่ให้ขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยที่งอสี่ไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ยันเบี้ยริมไว้ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้นำเรือไปที่กอแปดผูกเบี้ยไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบโยกม้าขึ้นมาขอไข่สาม คู่ต่อสู้นำเรือที่ยอแปดมางอแปด จะหลบขุนลงมา จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเริ่มบุกครับนำเม็ดมาไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้าลงมาที่คอแปด อาจารย์นกกระจิบเสริมกำลังครับนำโคนขึ้นมา คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนที่จอสามขึ้นมางอสี่ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ฉอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมาที่งอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบขยับขุนหลบมาที่ฉอสอง คู่ต่อสู้ดึงโคนถอยลงมาครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการนำเม็ด ปักขึ้นมาครับ ยอมเสียเบี้ยหนึ่งตัวนะครับเพื่อทำทางโคนนะครับในการไหลเข้ามาบุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เม็ดกิน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินเม็ดหงายไล่ม้า คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรืออีกลำนะครับมาที่จอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบไหลโคนขึ้นมาบุก คู่ต่อสู้ขยับขุนมาผูกเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำม้าลงมาบุกครับ คู่ต่อสู้ดึงม้าถอยลงไป อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอสี่ คู่ต่อสู้นำโคนนะครับขึ้นไปไล่ม้า ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าเรือคู่ต่อสู้ขาดอยู่นะครับ จึงไหลโคนขึ้นมาบุกครับที่คอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามากินโคน ม้าตัวนี้ของอาจารย์นกกระจิบขู่จะกินเบี้ยนะครับรุกฆ่ากินเรือ ซึ่งฝ่ายคู่ต่อสู้ ตั้งรับค่อนข้างลำบากมากนะครับ เพราะว่าจังหวะในการบุกของอาจารย์นกกระจิบ มีเยอะมากนะครับเช่นม้านะครับสามารถมาคร่อมเรือคร่อมโคนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้มองเห็นว่าตั้งรับค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าแก้ลำบากนะครับ ตัดสินใจยอมแพ้อาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้ครับผม อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอสามเป็นไม้โยงขวาโคนขุนพลเดี่ยว คู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสามขึ้นมาชอสี่เป็นเบี้ยปีกอินทรีนะครับ ต้องการที่จะเปิดหน้าบ้านของหน้ากากปลาหมอคางดำ คู่ต่อสู้กินแลกเบี้ยไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยริมนะครับบุกเข้าไป จะกินตัดเบี้ยใน อาจารย์นกกระจิบหลบเบี้ยขึ้นมา คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยสูงมรณะนะครับไปไล่โคน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนลงไปที่จอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบ ยอมให้คู่ต่อสู้กินเม็ดเลยนะครับ ตัดสินใจนำโคนขึ้นมาผูกเม็ด ถ้าคู่ต่อสู้กินโคนของอาจารย์นกกระจิบจะไหลเข้ามา จังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกส่งเบี้ยริมขึ้นไป เพื่อทำลายทรงเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับบุกเข้ามา ฝ่ายคู่ต่อสู้กินแลกเบี้ยที่ชอสี่ไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน ถ้าคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินเม็ดนะครับเท่ากับว่าดึงตัวใหญ่ของอาจารย์นกกระจิบมาบุกนะครับ แต่คู่ต่อสู้ก็ไม่กลัวนะครับผม เพราะว่าเป็นหน้ากากปลาหมอคางดำ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้โคนที่ชอสามขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำเรือกอมาที่ชอแปด เตรียมหลบขุนจากตากดนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่กอหนึ่งมาจอหนึ่งประกบเป็นเรือคู่เตรียมบุกโจมตีรุนแรง คู่ต่อสู้ หลบขุน ไปอยู่ที่ตาจอแปด เมื่อคู่ต่อสู้หลบอาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาไล่โคน คู่ต่อสู้ไม่กล้าใช้โคนแลกสองเบี้ยนะครับเพราะว่าเปิดบ้านนะครับผม คู่ต่อสู้ต้องยอมเสียหลักโคนถอยลงมา เมื่อฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยอาจารย์นกกระจิบ โยกม้านะครับเข้ามาบุกที่งอสี่เกาะกินเบี้ยคู่ต่อสู้และเตรียมลงบ่อนะครับที่ตาจอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปผูก โคนตัวนี้มีภาระต้องคอยผูกเบี้ยนะครับขึ้นไปใช้งานลำบาก อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามาบุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เห็นว่าม้าตัวนี้ของอาจารย์นกกระจิบเป็นตัวเก่งนะครับตัดสินใจถอยม้ามาแลก อาจารย์นกกระจิบไม่แลกด้วยนะครับผมปักโคนบุกเข้ามา คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินทำลายโคนของอาจารย์นกกระจิบทิ้งไป อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยชอสี่ขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ตอบโต้อาจารย์นกกระจิบบ้างนะครับนำเรือไปกดขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปแลกออก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปซ้อนครับ อาจารย์นกกระจิบ กินแลกเรือคู่ต่อสู้ออกไปหนึ่งลำ คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบช่วงชิงจังหวะบุกนะครับนำเรือออกคลองที่ชอหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเรือมาป้องกันครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโยกม้าอีกตัวขึ้นมาบุกครับ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนไหลเข้ามาฉอสี่ จับตาดูจังหวะช่วงนี้ให้ดีๆนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบ นำโคนปักเข้ามายอมแลกกับเบี้ยครับเพื่อบุกเข้าทำถ้าคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินม้าจะเข้ามารุกฆาตกินเรือนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้าลงมาตั้งรับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมองเห็นแต้มโคนบุกเข้ามานะครับผม กินเบี้ยรุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ขุนกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินม้าคู่ต่อสู้ไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปจับกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำม้าตัวล่างนะครับมารุกฆาตกินเรือ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาจอแปด จะแลกคนละตัวนะครับ แต่อาจารย์นกกระจิบไม่ยอมให้กินม้าครับผมถอยม้ามารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจยอมแพ้ในตานี้ครับผม
อยากเป็นเซียนเหนือเซียน ต้องพากเพียรและตั้งใจความรู้ย่อมเรียนทันกันได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจต้องไม่ท้อ แม้ทางมันยากแค่ไหน อย่าถอยอย่ายอมแพ้ ก้าวไปยังมั่นใจแม้ในวันที่ล้มลง ลุกคลุกคลาน อย่าให้ความฝัน มันหล่นหาย ลุกขึ้นมาต่อสู้ใหม่ แสงดาวยังไกลแค่ไหน เชื่อในใจไม่วันนี้หาย อยากเป็นเซียนเหนือเซียน ต้องพากเพียรและตั้งใจความรู้ย่อมเรียนทันกันได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจต้องไม่ท้อ ฝันของเธอเป็นได้จริงหากเธอยังมีแรงใจ ทุกอุปสรรคที่เจอ เข้าใจเดินไปต่อไม่ถอย อยากเป็นเซียนเหนือเซียน ต้องพากเพียรและตั้งใจความรู้ย่อมเรียนทันกันได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจต้องไม่ท้อ